ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก ไม่ต้องถึงกับยืดตัวขึ้นไปมาก หรือย่อตัวลงมา หรืองุ้มมาข้างหน้า เอนไปข้างหลัง หรือเอียงไปข้างๆ กะให้พอดีพอดีของใครของมันนะจ๊ะ แล้วก็ลืมภารกิจเครื่องกังวลทั้งหลายให้หมด พยายามหัดสลัดทิ้งให้หลุดออกจากใจ ในช่วงขณะที่เราจะได้ปฏิบัติธรรม ฝึก หัดตัดใจหักห้ามใจของเราเอาไว้ สลัด ภารกิจทั้งหลาย ฝึกเอาไว้นะจ๊ะ ในช่วงขณะที่เรา จะปฏิบัติธรรม ทิ้งให้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องธุรกิจการงาน การศึกษาเราเรียน เรื่องครอบครัว ลืมให้หมด สลัดทิ้งให้หมด ทำวันหนึ่งเรา อยู่คนเดียวในโลก ไม่เคยพบปะเจอเจอในสิ่งเหล่านั้นมาก่อน ต้องหัดปลดหัดปล่อยหัดวาง หัดเอาไว้ทีละเล็กทีละน้อย ใหม่ๆมันก็ทำได้บ้าง ไม่ได้บ้าง เมื่อเราฝึกฝนบ่อยๆ ต่อไปเราจะทำได้ ในช่วงขณะที่เราจะปฏิบัติธรรม เพราะการปฏิบัติธรรมคือการทำใจของเรา ให้ว่างเปล่า ปราศจากภารกิจใสบริสุทธิ์แล้วก็หยุดนิ่งอยู่ภายใน มุ่งใจของเราให้ตรงต่อหนทางพระนิพพาน ปฏิบัติธรรมเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์อย่างนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็น เครื่องกังวลใจเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมคือความกังวลใจ ในเรื่องราวที่เราคุ้นเคย ดังกล่าวแล้วทั้งหมด ภารกิจเครื่องกังวลต่างๆเราต้องพยายามปลดปล่อยแล้วก็วาง หัดฝึกใจให้ว่างๆไม่มีความคิดปรุงแต่งอะไรเลย หัดเอาไว้นะจ๊ะ ฝึกเอาไว้ เพราะว่าสักวันหนึ่ง สิ่งที่เราฝึกฝนอันนี้แหละ จะเป็นประโยชน์ต่อตัวของเราเอง โดยเฉพาะในยามที่เราจะละโลก เพราะทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้นะตายหมดทุกคน ตั้งแต่ตัวหลวงพ่อเองหมดไม่มีเหลือเลย ทุกคนในนี้ตายหมด ช้าหรือเร็วเท่านั้น จะกำหนดวันเวลาสถานที่ไม่ได้เลย จะกำหนดโรคภัยไข้เจ็บอะไรไม่ได้เลย แต่ที่แน่ๆคือต้องตายหมด ทีนี้ในตอนที่เราใกล้จะตายเนี่ย เป็นตอนหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญทีเดียว จะไปสู่สุคติภูมิหรือทุคติภูมินั่นนะขึ้นอยู่กับไอ้ตรงนั้นเลยที่สำคัญ ถ้าหากว่าใจเรายัง ตัดความกังวลไม่ได้ ห่วงลูกห่วงหลานห่วงบ้านห่วงช่องห่วงธุรกิจการงาน หรือห่วงอะไรก็แล้วแต่ ใจตอนนั้นจะขุ่นมัวเศร้าหมองไม่ผ่องใส แล้วเกาะผูกพันกับสิ่งอะไรในเวลาละโลกแล้ว ใจมันก็จะไปในสู่ในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องหัดปลดหัดปล่อยหัดวาง ในตอนนี้ ตอนที่เราใกล้จะละโลกไม่มีใครช่วยเราได้ เราต้องช่วยตัวของเราเอง คนอื่นได้แต่แค่เป็นคนคอยดูเท่านั้น คอยเชียร์คอยดู แต่ว่าช่วยอะไรเราไม่ได้ เราต้องพึ่งตัวของเราเอง ในยามเนี้ยสำคัญ จะเอาใครมาช่วยไม่ได้สักอย่าง เอาทรัพย์สมบัติ เอาครอบครัว เอาภารกิจการงาน เอาอะไรมาช่วยไม่ได้ทั้งนั้น ต้องปลดต้องปล่อยต้องวางกันไป และอันที่จริงสิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่ผูกพันกันอยู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง ให้สังเกตเวลาเรามาเกิดมันไม่มีอะไร มาตัวเปล่า แล้วก็ค่อยๆมีสิ่งต่างๆอยู่ในโลกนี้เรื่อยเข้ามา มีเสื้อมีผ้ามีที่อยู่อาศัย มีอาหารมียารักษาโรค มีคนที่คอยผูกพันกัน วัตถุสิ่งของ ลาภยศสรรเสริญมาในภายหลังทั้งนั้น ถ้าหากว่า เราใช้สติใช้ปัญญา ทุกๆวัน เราจะพบว่าสิ่งเหล่านี้แค่เป็นเครื่องอาศัยอยู่ชั่วคราว สำหรับชีวิตที่มีกายเนื้อนี่อยู่ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรผูกพันยึดมั่นถือมั่น จนกระทั่งเป็นเหตุให้วิตกกังวล ทุกข์ร้อน หรือดิ้นรนแสวงแสวงหา มันเพียงแค่เครื่องอาศัยสำหรับกายมนุษย์เท่านั้น ไม่ใช่เป็นเครื่องสำหรับยึดติด เพราะฉะนั้น มันฝึกหัดนึกคิดอย่างนี้นะจ๊ะ ทุกครั้งที่เราจะปฏิบัติธรรมนะ เพราะโอกาสที่เราจะนึกคิดอย่างนี้ มันมีไม่ค่อยมาก เนื่องจากว่าเราจะต้องหาเลี้ยงชีพ เลี้ยงชีวิตของเราอย่างนี้ และการหาเลี้ยงชีพก็ต้อง คลุกคลีกับเรื่องราวต่างๆ ปัญหาต่างๆมันก็ตามมา ต้องคอยขจัดคอยแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา จนไม่มีเวลามานึกคิดในสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นเราก็จะเอาช่วงตอนที่เราจะปฏิบัติธรรมนี่แหละ นึกคิด ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป ไม่ใช่เป็นของจริงของจัง ของแค่อาศัยกันอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวสำหรับกายมนุษย์เท่านั้น ให้ชีวิตนี้เป็นอยู่ สืบต่อไป เพื่อจะได้เอาชีวิตนี้มา แสวงหาธรรมะ เพื่อเป็นที่พึ่งและที่ระลึกภายใน คิดอย่างนี้ทุกวัน และใจจะผ่องใส ใจจะไม่ค่อยขุ่นมัว ใจจะผ่องใส ใจที่ผ่องใสนี่แหละเป็นใจที่พร้อม ที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน จะเข้าถึงพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ พุทธรัตนะก็คือธรรมกาย กายท่านใสเป็นแก้ว นั่นแหละจะเข้าถึงอันนี้ เข้าถึงสรณะภายใน เมื่อเข้าถึงแล้วเราจะได้รู้จักว่าความสุขที่แท้จริงนั้นมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นหมั่นนึกหมั่นคิด ทุกๆครั้ง วันละเล็กวันละน้อยก่อนที่เราจะปฏิบัติธรรมนะจ๊ะ ในตอนนี้ก็เช่นเดียวกัน ให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้ใจว่างเปล่าหมดจากภารกิจทั้งหลาย ให้ให้นึกให้คิดว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ของเรา แม้แต่ร่างกาย แม้แต่ร่างกายที่เราอาศัยปฏิบัติธรรมนี้ก็ไม่ใช่ของเรา เป็นแค่เครื่องอาศัย ถ้าของของเรามันก็ต้องเชื่อฟังเรา อยู่ในอำนาจของเรา เราจะบอกเราจะสั่งอย่างไรเนี่ย จะควบคุมอย่างไร ก็ต้องเชื่อต้องฟัง แต่ที่ร่างกายเราไม่เคยเชื่อไม่เคยฟังเลย บอกว่าให้แก่ มันก็แก่ ไม่ให้เจ็บมันก็เจ็บ ไม่ให้ตายมันก็จะตายเรื่อยๆ เส้นผมบนศีรษะ จะให้มันสวยสดงดงาม ดกดำเหมือนนกกะขนนกกาน้ำอยู่สม่ำเสมอมันก็เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวก็เปลี่ยนสีสัน เปลี่ยนรูปร่างไป แล้วก็หลุดร่วงไปในที่สุด ฟันในปากของเราก็เหมือนกัน จะให้คงทนแข็งแรงสวยงาม อยู่ตลอดเวลามันก็ไม่เป็นไปอย่างนั้น เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่าง เปลี่ยนสีเปลี่ยนสันอยู่ตลอดเวลา และในสุดมันก็หลุดร่วงไป ทีละซี่สองซี่ เพราะฉะนั้นของทุกอย่างในร่างกายนี้เรายังควบคุมไม่ได้ บังคับไม่ได้ ไม่อยู่ในอำนาจของเรา นับภาษาอะไรที่ของที่นอกจากร่างกายของเรา ตั้งแต่เสื้อผ้าแหวนนาฬิกาสร้อยรถลาบ้านช่อง ผู้คน สามีภรรยาลูกหลานเหลน พวกพ้องบริวาร ทรัพย์สมบัติต่างๆ มันจะไปอยู่ในอำนาจของเราได้อย่างไร มันก็ไม่อยู่ในอำนาจ เพราะฉะนั้นมาอาศัยกันแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เมื่อเราทราบจากนี้แล้ว เราจะได้ พิจารณาปล่อยวางซะ พอปล่อยวางใจมันจะได้ว่างเปล่า จนในที่สุด ใจก็หยุดนิ่ง ใจหยุดนิ่งแล้วจะมีความรู้สึกที่แปลก แตกต่างจากใจที่ไม่ได้หยุด คือเราจะรู้สึกมีความปลอดโปร่งภายใน โล่งภายใน คล้ายๆกับร่างกายของเรามันกลวงเหมือนท่อน้ำ มันกลวงมันโล่ง และมีความรู้สึกพอใจ ที่เกิดอาการอย่างนี้ มีความรู้สึกเพลิดเพลิน มีความเบิกบาน อิ่มอกอิ่มใจ สบายใจเพิ่มขึ้น และก็ไม่มีอารมณ์อื่นมาคิดมาแทรก จะให้ไปคิดเรื่องอื่นมันก็ไม่คิด มันจะหยุดอยู่ภายในตรงฐานที่เจ็ด มีความรู้สึกมั่นใจว่าตรงนี้เรียกว่าฐานที่เจ็ด และพอใจที่จะเอาใจมาวางไว้อยู่ที่ตรงนี้ เพราะว่าเอาใจมาวางไว้ตรงนี้จะพบอารมณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน คือความสบายใจ เป็นความสบายใจที่ละเอียดอ่อนกว่าที่เคยเจอ นุ่มนวลเยือกเย็น ปลอดโปร่งผ่องใส ไม่อึดอัดไม่คับแคบ กล้ามเนื้อทุกส่วนเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเนี่ย มีความรู้สึกว่ามีชีวิตชีวา ความสุขถูกแผ่ขยายไปครอบคลุมทั่วร่างกายหมด นั่นแหละใจหยุดแล้ว